ค่ะ แล้วแนนก็จะพามาชมนะคะในด้านในนะคะของเจ้ารุ่น Sport นะคะ ซึ่งอัปเกรดมาจากรุ่น XLT นะคะ เป็นตัว Sport นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เดี๋ยวตามแนนไปดูกันเลยนะคะ ว่าด้านในนะคะมีอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ รุ่น Sport นะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ซึ่งกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะคะ พร้อมระบบป้องกันการโจรกรรมนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นที่เป็นระบบ Push Start นะคะ แล้วก็ Smart Entry ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะเข้ารถนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะ เราแค่สอดมือเข้าไปนะคะปุ๊บเขาก็จะปลดล็อกนะคะ แต่ถ้าเวลาที่เราล็อกนะคะ เราก็แค่กดด้านนี้นะคะปุ๊บเขาก็จะล็อกแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะล็อกเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะเช็คว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกนะคะ เราเช็คที่ประตูด้านหลังได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราล็อกแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ประตูด้านหลังก็จะล็อกไปด้วยนะคะ เวลาที่เราเช็คเราต้องเช็คที่ประตูด้านหลังนะคะ แล้วเวลาปลดล็อกนะคะ แค่มีกุญแจนะคะ เราเสียบมือเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะปุ๊บ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้คือปลดล็อกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปิดและเปิดเปิดได้แล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นระบบ Push Start Smart Entry นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะดึงกุญแจออกนะคะ เราสามารถดึงได้แบบนี้ได้เลยค่ะอ่ะ เวลาที่จะดึงกุญแจออกนะคะปุ๊บ อ่า จะมีตัวที่กดอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็กดนะคะ แล้วก็ดึงกุญแจออก เอาไว้ไขนะคะ เวลาฉุกเฉินที่เราเปิดรถไม่ได้นะคะอ่ะ แล้วเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ